Room Coffee ส่งเสียงหน่อยครับผม
ขายดีโคตร
ขายดีมาก ๆ เอางี้ Room Coffee ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่ามันดียังไงนะครับ
ถูก
ดีไม่ดีการันตีด้วยยอดขาย1,600,000 ชิ้นครับผม มาปรบมือ เพราะนั้นแล้วนะฮะ คือดีมาก
ฮะ
ๆ อย่างที่ทุกคนรู้ Room Coffee ก็คือกาแฟที่เป็น the best แล้วนะครับผมนอกจากอร่อยนะฮะช่วยดูแลสุขภาพพวกเราดูแลรูปร่างนะครับผมแคลอรี่น้อยไม่มีไขมันทรานนะครับผม
อืม
ทุกอย่างคือดีหมดจบอยู่ใน Room Coffee ฝากทุกคนด้วยครับผม เป็นไง
นี่
โอ้โหเยี่ยมเป๊ะเป๊ะมาก
ครบเลยเฮ้ยมันได้หมดเลยว่ะการขายของออนไลน์บริษัทต่างๆมีตั้งเยอะตั้งแยะ The iCon Group มันดีกว่าที่อื่นยังไง
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมได้มาทำงานที่ The iCon Group นอกจากที่คุณกันแล้วก็ทุกคนพูดไป เรื่องของสินค้าอ่ะต้องมีคุณภาพนะครับผมเรื่องของผู้นำองค์กรต้องเป็นคนที่ดีมีคุณภาพเก่งนะฮะ
ครับ ปะ ถูกต้อง
เรื่องของบริษัทต้องเป็นบริษัทที่มีคุณภาพเหมือนกันนะครับ
มีความน่าเชื่อถือ
มีความน่าเชื่อถือนะฮะแต่ส่วนหนึ่งอีกอันหนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย คนทำการตลาดออนไลน์พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ ทำไมเขาไม่มาทำที่ The iCon Group วะ ผมหมายถึงว่าคนที่เขาทำอยู่ข้างนอกตอนนี้
อืม ครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่เล่นโลกโซเชียล
ครับผม
ก็คือผมมันเป็นคนที่ชอบถ่าย Facebook ดู Instagram ชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะฮะ
กับ ใช่
ผมเห็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ความตั้งใจเนี่ยเขามีอยู่แล้ว เขามีความตั้งใจดีอยู่แล้ว เขามีความมานะ มีความอุตสาหะนะครับผม แต่สิ่งที่เขายังไม่มีไม่เหมือนพวกคุณที่อยู่ตรงนี้
คืออะไร
คืออาวุธครับ คือเครื่องมือคือ process ต่างๆ ที่ The iCon Group จัดมาให้ทุกคนอยู่ตรงนี้
ชัดเจน
จริง ๆ นะ
ชัดเจนครับ
เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ผมว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ในที่นี้ก่อนที่จะเข้ามาใน The iCon Group เนี่ยต้องผ่านจุดที่เคยต้องนั่งขายของเอง นั่งแพ็คของเอง
แพ็คของเอง
นั่งสต็อกของเอง สต็อกล้นบ้าน บางทีสต็อกเน่าสต็อกอะไรอีก
ใช่
ต้องส่งของเอง แต่ก้าวแรกที่คุณเข้ามาเหยียบที่นี่ คุณเจอกับระบบที่ชื่อว่า Drop Ship Fulfillment ก้าวแรกที่คุณมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์
ครับ
ตัวแทนจำหน่ายของ The iCon Group คุณไม่ต้องมานั่งสต็อกของเองแล้วครับ คุณไม่ต้องแพ็คของเอง คุณไม่ต้องส่งของเอง คุณแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ขายขายขาย แล้วก็ขายแล้วก็รับเงินครับผม
สุดยอด ชัดเจนไม่ต้องขยายความต่อ
มันง่ายอ่ะ
สบายมาก
แล้วผมไม่เข้าใจว่า ไอ้บ้าดีขนาดนี้แล้วทำไมไม่มาเข้า The iCon Group วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย